สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวปืนก้านกล้วยนะทำจากก้านกล้วยต้นกล้วย
แล้วก็ป้าหน่อยก็จะกินกาแฟโชว์ค่ะ
ให้เราตัดให้มันเป็นแบบนี้นะฮะให้แล้วให้เราตัดแบบตรงแบบนี้เลยฮะ
ค่ะ กาแฟรสนี้เป็นกาแฟที่อร่อยมากนะคะ ซื้อมา
อ่ะ เชิญครับ คุณปื้มครับ
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อันนี้คือปืนก้านกล้วยให้ให้ทุกคนเอาหั่นตรงนี้แล้วให้เอาขึ้นมาฮะแบบนี้เลย
อ่า อ่า อันนี้
เอาขึ้นมาหนึ่งสอง
อ่าค่ะ ตอนนี้ของป้าหน่อยก็มีประมาณหกนัดนะคะ
ครับ แล้วก็มีหก
ปืนก้านกล้วย
นี่ครับ ให้เวลาให้เราเล่นให้ทำมือแบบนี้
มันเป็นของเล่นของเด็กต่างจังหวัดนะคะ
เนี่ย
โอ้โห
นี่ฮะ
มันมีเสียงด้วยอ่ะ
ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
อันนี้อันเล็กฮะ
โอ้โห อันนี้เสียงดังฟังชัดมาก
สุดยอด
อันนี้ผลงานของคุณหน่อยนะฮะ วิธีการทำปืนก้านกล้วย
อ่า
เราก็ใช้กล้วยที่ทำก้านกล้วยที่เหลือจากวันลอยกระทงเมื่อวานนี้
ที่เราจาก การทำกระทงเมื่อวานนะคะ
นะเราก็เอามาใช้ประโยชน์อ่ะยิง
ฟังนะครับโอ้โห
โอ้โห อันนี้
เจ๋งเป้ง
อันนี้เราก็
ดดังไหม
ยาวๆเลยครับเอ้ยสุดยอด
โอ้โห แข่งกันสิครับ
ครับ
ทำของใครของมันครับ
นะครับ เอกนะครับ
เนี่ย
ไม่มีเงินซื้อเราก็สามารถ
ใช่ครับ
เอาก้านกล้วยมา
คนจน
ครับ
ไปตัดต้นกล้วย
ตัดต้นกล้วยมาทำก็ได้ครับ
เอาทำพร้อมกันครับ ยิงพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวนับจะนับให้นะ หนึ่ง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
สอง สาม
เอ้ย
โอ้โห ไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครที่มีเสียงปืนดังมากที่สุด
อืม
นะครับ
อันนี้มันอาจจะเบบีไปนิดนึง
อืม
แต่มันก็ดัง
แต่มันก็เจ๋งอยู่นะ
ใช่
บอกให
แต่ไม่เจอ้มันมาที
โอเคนะครับ วิธีการทำก็ง่ายมาก เราใช้ก้านกล้วย เสร็จแล้วเราก็หั่น
หั่นเป็น
อ่าเดี๋ยวลองพับให้ดูก่อน
ซิกซิกซิก
อ่า ยิงอ่า
อ่า
เสร็จแล้วเรามาโชว์ วิธีการทำทำยังไงครับใช้มีด
ก็คือ
ใช้มีดในการให้เรา
ใช้มีดครับมีดนี่
เออ
นี่ให้เราหั่น
ครับ
อ่า
หั่นหั่น
อ่าลักษณะนี้
บั้ง
ให้เราหั่นลงแบบนี้แล้วก็ฉีก
ครับเฉียงเฉียงครับ
อ่
แล้ว
ขึ้นมา
า
ก็หั่นลงแล้วก็ตรงไปเลยฮะ
เออ
อ่า
ก็ ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่นตรงนี้
เรา เราจะชอบกี่นัดเราก็หั่นเอา
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าเราใช้มีดบั้ง พูดง่ายๆ ใช้มีดบั้งเป็นข้อๆไว้
ใช่ครับ
ถ้าก้านเรายาวเราก็สามารถทำได้มากกว่าห้านัด แต่ก็ถ้ายาวมากก็ไม่ได้
ใช่ครับได้เป็นสิบนัด
แขนจะไม่ถึงครับ
เนื่องจากว่ามือเราก็จะเวลาเราลูบก็จะไม่ถึง
เราก็ต้อง
เราก็ทำแค่พอดีกับมือเราเริ่ม
ใช่
อย่างนี้
ยิง โอ้โห
เออ
คนละนัดสองนัดสามนัด
อ่าสลับกัน
อือหือ มีสลับกันด้วย
โอ้ขอยิงปืนใหญ่แล้วครับ
สนุกมากเลยนะ วันนี้
อันนี้เป็นปืนใหญ่ครับ
การยิงปืนก้านกล้ว
กล้ว
กล้วย
ย
ย
ก็เป็นเรื่องกล้วยกล้วยสำหรับ
กล้วย
คลิปนี้สำหรับน้องปื้ม โอ้โห
โอ้
ยิ่งใหญ่ โอเค นั้นเราก็ขอจบเพียงเท่านี้
ขอลาไป
ลาคุณผู้ชมหน่อย
อ่า
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ่ะยิ้มยิ้ม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยิ้มก่อน ยิ้ม มองกล้องก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่คร
ค่ะ ในคัลิปหน้
บ
ครับ
าค่ะ
โอเคค่ะ